สวัสดีค่ะ น้องๆ หลายๆ คนชอบถามพี่ยุ้ยมานะคะว่าควรเริ่มสอบตัว GED วิชาไหนก่อนดี วันนี้พี่ยุ้ยจะมาบอกลำดับนะคะ ที่แนะนำในการสอบให้นะคะ พร้อมกับเหตุผลวิชาที่ 1 วิชาแรกค่ะ แน่นอนก็คือวิชาเลข เพราะว่าอะไรวิชาเลขเป็นวิชาที่ง่ายที่สุด ง่ายสำหรับเด็กไทยแบบพวกเราแล้วก็ง่ายสำหรับเด็กเอเชียด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยนะคะมันเหมือนตัวเลขตอนมต้นเนาะเอาแบบง่ายๆ คือป .6 ม .1 ม .2 เนาะไม่เกินม .2 เลยด้วยซ้ำแล้วเราเนี่ยนะคะยังสามารถเครื่องคิดเลขในการสอบได้ด้วย ในห้องสอบเนี่ยเขาก็จะมีชีตสูตรมาให้นะคะ อยู่บนหน้าจอ เดี๋ยวพี่ยุ้ยจะทำการแปะ QR code ปิ้งปิ้งไว้ให้นะคะสำหรับ QR code นะคะ วิธีการสอนใช้เครื่องคิดเลขเนาะแล้วก็ QR code นะคะสำหรับการอธิบายในตัวชีตสูตรนั่นเอง แต่ปัญหาหลักๆเนี่ยนะคะที่น้องๆอ่ะพลาดกันบ่อยในการทำวิชาเลขคือ 1 แปลโจทย์กันไม่ออกค่ะ แล้วก็ 2 ปัญหาเรื่องของตัวสมการ y เท่ากับ mx บวก c บวก b อะไรพวกเนี้ยกระทั่ง ax กำลัง2บวก bx บวก c พวกเนี้ยนะ quadratic function ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจยังไม่ค่อย get 3 ค่ะ ก็คือหัวข้อเรื่องของสถิติหา mean median mode แล้วก็ range พวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครนะคะที่อยากสอบนะคะ เริ่มตัวสอบ GED ก็อยากจะแนะนำวิชาเลขเป็นวิชาแรก วิชาที่ 2 กันค่ะ วิชา Science กันนั่นเอง เหตุผลนะคะที่เลือกสอบวิชา Science นะคะ หรือวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยต่อจากวิชาเลขเพราะว่าวิทย์เนี่ยนะคะของตัว GED ก็จะมีหัวข้อพวก stat หรือ statistics เนี่ยเหมือนกัน เราก็จะสามารถ adapt นะคะในการใช้ 1 คือการอ่านกราฟ 2 ก็คือในหัวข้อของ stat เนี่ยมาใช้ในการต่อยอดได้เลย ข้อสอบวิทย์เนี่ยนะคะหรือข้อสอบ science ไม่ใช่วิชาท่องจำเลยนะคะเขาก็จะมีบทความมาให้เราอ่านแหละ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือ และสิ่งที่เราควรจะมีด้วยซ้ำนะคะ การอ่านกราฟ การตีความตารางนะคะ การอธิบายวิเคราะห์พวกบทความเกี่ยวกับ experiment นะคะ หรือการทดลองเนี่ยออกเยอะมากๆ หัวข้อของ biology นะคะ ออกบ่อยสุดๆ ส่วนวิชาที่ 3 ค่ะ วิชา Social Studies นะคะ จะเป็นวิชาที่ในมุมพี่นะคะ ในฐานะติวเตอร์ผู้สอนเนี่ย ก็จะบอกว่าเป็นวิชาที่ยากที่สุดสำหรับน้องๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองการปกครองประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็คำศัพท์ก็โหดมากอ่ะอย่างเช่นคำศัพท์คำว่า constitution นะคะ ก็คือตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญเนาะ หรือคำว่า federalism นะคะ หรือแม้กระทั่งคำว่า declaration พวกนี้จะเป็นหลายคำศัพท์ มันค่อนข้างจะไกลตัวของน้องๆเนาะ ไม่เหมือนวิชา Science วิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยากนะคะในการตีความ เพราะฉะนั้นในมุมพี่นะ ถ้าเราเข้าใจภาพรวม พี่ยุรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นวิชาที่สนุกแหละ อารมณ์เหมือนแบบดูซีรีส์การเมืองฝรั่งนะคะ ถ้า get ก็คืออินไปเลยมันง่ายเนาะ วิชาสุดท้ายวิชาที่ 4 กันแล้วค่ะ ก็คือ RLA นะคะ หรือภาษาอังกฤษกันนั่นเอง ตอนแรกเนี่ยน้องๆจะกลัวกันว่าแบบเฮ้ย พี่ยุ้ยวิชา RA เนี่ยภาษาอังกฤษมันต้องยากสิ ฮัลโหล อย่าลืมนะคะ 3 วิชาที่ผ่านมาก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ตัววิชา RA เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน เป็น Reading นะคะ มีการอ่านบทความในส่วนของ fiction แล้วก็ non fiction เป็นเรื่องแต่งนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องจริง อันที่ 2 ค่ะ เป็น essay นะ ก็คือเอาข้อมูลมานะคะ แล้วก็ให้เราเขียนนะคะว่าเราเห็นด้วยกับฝั่งไหน แปลว่าข้อดีของเราคืออะไรคะ ไม่ต้องคิดเองเนาะ เราจะเอาเนื้อหาจากบทความเนี่ยนะคะ มาเขียนแล้วก็ทำการ cite ทำการยืนยันว่าเราเลือกฝั่งไหน อันที่ 3 ค่ะในส่วนของ grammar นะออกไม่เยอะแต่หลักๆ ก็คือจะเป็นการออกวนๆเนื้อเรื่องที่น่าจะเป็นพื้นฐานที่น้องๆ หลายๆ คนเนี่ยพอจะทราบกันอยู่แล้วเราเรียน grammar กันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดกันเลย เพราะงั้นเนี่ยพี่ยุ้ยก็เลยแนะนำนะคะให้เก็บ RA เป็นวิชาสุดท้ายตอนที่เราเริ่มชินกับการอ่านภาษาอังกฤษกันเรียบร้อยแล้ว สรุปกันเลยนะคะ ก็คือลำดับที่พี่ยุ้ยแนะนำให้สอบ Math Science Social Studies แล้วก็ RA เพราะว่ามันเป็นการไล่ตามพื้นฐานความรู้ ก็ยังไงก็ขอให้น้องๆนะคะโชคดีกับการสอบตัว GED นะคะ Fighting!